สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Perfect World Mobile นั่นเองครับ ตอนนี้ตัวเกมเปิดให้บริการบน store ไทยเรียบร้อย แล้วก็มาพร้อมกับภาษาไทย มีเสียงพากย์ไทยอีกต่างหากนะครับ ใครที่รอเกมนี้อยู่นะครับ ก็รีบๆโหลดไปเล่นกันนะครับ จะได้ตามคนอื่นเขาทันเนาะ ลิงก์โหลดก็ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ โอเค เราไปดูบรรยากาศดีกว่านะครับ ณ ตอนนี้เนี่ยตัวเกมก็มีเซิร์ฟเวอร์เพิ่มเติมเข้ามาเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่สามแล้วนะครับ ตอนแรกจะมีสองเซิร์ฟเวอร์ แต่ว่าผมจะเล่นอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ที่สองนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวกดล็อกอินเข้าไปนะครับ สำหรับใครที่ไม่เคยเล่นเกมนี้ ตัวเกมจะเป็นแนว เอ็ม เอ็ม โอ นะครับ ก็ภาพสวยน่าเล่นทีเดียวนะครับ เป็นแบบแฟนตาซีนะครับ ตามนี้เลยนะฮะ อันนี้คือตัวละครที่ผมได้ลองเล่นไว้นะครับ นี่ อันนี้เป็นนักธนูนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรากดบวกตรงนี้มานะครับ อ่า ทีนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการเลือกตรงนี้ครับ เลือกเผ่านะครับ ว่าเราจะเลือกเป็นเผ่าไหนอะไรยังไงนะครับ ผมก็ลองเลือกดูสักอันหนึ่งนะครับผม อ่า นี่ฮะ มันจะมีแบบว่า เอ่อ สายอาชีพให้เราเลือกอยู่นะครับผม อันนี้จะเป็น Cleric นะครับ แล้วก็ เอ่อ ตัวนี้จะเป็น Archer นะครับ ที่ผมเลือกไปนั่นเองนะครับผม อ่า อันนี้คือในส่วนของเอลนะ อ่า ต่อมาครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ เอ่อ Human นะครับผม นี่ อันนี้ อ่า นี่ครับ มันก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนเป็นตัวผู้หญิงผู้ชายได้นะครับ มี Wizard แล้วก็มี Blade Master นะครับผม นี่เห็นไหม อ่า ภาพสวยทีเดียวครับเกมนี้ นี่ อันนี้เป็น Blade Master นะครับ ดูดิ อ่า นี่ครับผม ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ต่อไปอีกอันหนึ่งนะครับ นี่ Ultimate นะครับผม มากดเข้ามาดู นี่ นี่ครับผม อ่า อันนี้เป็นแบบเหมือนจิ้งจอกสาวเนาะ ประมาณนั้นนะครับ อืม นี่ เออ เจ๋งดีว่ะ ผมน่าจะเล่นตัวนี้เนาะ นี่ฮะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ แล้วก็มี Barbarian ครับผม ปึ๊บ นี่ฮะ เหมือนตอน เอ่อ เซิร์ฟจีนที่ผมลองเล่นเนี่ย มันไม่มีตัวนี้นะ เท่าที่จำได้นะครับ รู้สึกว่าจะมีแค่ตัวนี้ให้เลือกนะฮะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเหมือนจะเพิ่มเติมเข้ามานะครับ อืม ว้าว อ่ะ ทีนี้สมมุติว่าเราเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดไปขั้นตอนต่อไปนะครับผม นี่ มันจะมีให้เราแบบว่าปรับแต่งหน้าตาตัวละครได้นะครับ นี่ตัวละครใหม่นี่หว่า อาชีพใหม่ประมาณนั้น น่ารักมากนะครับ เห็นไหม ภาพก็โคตรจะสวยเลยนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วก็กดไปขั้นตอนต่อไปต่อนะครับ มันจะมีให้เรามาปรับแต่งเพิ่มเติมนะครับผมเนี่ย ปรับแต่งรูปร่างหน้าตาได้นะครับ ก็เหมือนเหมือนกับเกมหลายๆเกมนะครับ จะเอาหน้าแบบนี้ก็ได้นะ <laughs> มันดูตลกไปป่ะ เออ นะครับ อ่ะ นี่ครับ ปรับเปลี่ยนได้นะครับผม นี่ ประมาณนี้นะครับ ทรงผม เห็นไหม นี่ ปรับเปลี่ยนได้เลย อ่า เดี๋ยวนี้เกมจีนทำออกมาได้ดีหลายๆเกมเยอะมากนะครับผม อืม ลองปรับแต่งกันดูครับว่าเราจะเอาแบบไหนยังไงนะครับผม เนี่ย ปรับได้หมดเลยนะครับ ริมฝีปากหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับ อืม นี่อันนี้เป็นเอ่อส่วนทรงองค์เอวนะครับผมปรับได้ปรับได้นะนี่หัวโตหัวเล็กอะไรก็ว่าไปนะครับอืมนี่เห็นไหมปรับได้หมดเลยนะครับผมยังไงก็ลองปรับกันดูนะครับนี่หน้าอกดูดิปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนะครับอ่ะก็เล่นให้ดูประมาณนี้นะครับในส่วนของเอ่อหน้าการเลือกปรับแต่งตัวละครนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะกลับไปที่ตัวละครตัวเดิมของผมนะ
ใบหน้าที่ท่านต้องการ
ชึบนี่ โอเคนะครับ
รูปโทเทม
นี่คือตัวนี้เลยนะครับมันจะได้แบบว่ามีการปลดล็อกบางส่วนแล้วนะครับในส่วนของตัวเกมนะโอเคกดเข้าเกมไป
ที่ท่านต้องการเข้า
ปึ๊บ อืม ภาพสวยน่าเล่นเลยแหละนะครับสำหรับเกมนี้นะ ก็เป็นแนว เอ็ม เอ็ม โอ ทั่วๆไปนะครับที่จะมีระบบ auto ด้วยนะครับอขอย้ำอีกรอบหนึ่งว่าถ้าใครไม่ชอบแนว auto นะครับก็ข้ามเกมนี้ไปนะครับมันไม่ตอบโจทย์กับคุณแน่นอนนะครับผมอืมโอเคเข้ามาแล้วนี่ฮะบรรยากาศข้างในเซิร์ฟเวอร์นะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับผมสังเกตว่าภาพตัวเกมครับสุดยอดนะฮะสวยมากนะครับอันนี้คือผมปรับแบบสูงสุดเรียบร้อยนะครับนี่เห็นไหม อ่าหมุนนะครับแล้วก็นี่ครับซูมเข้าซูมออกแบบนี้ได้นะครับผมอืมเนี่ยซูมเข้ามาดูหน้าตาตัวละครได้ อ่าประมาณนี้นะครับเห็นไหม ชึบนี่ดูดูดู นะครับอืมตัวละครผู้ชายก็จะออกหล่อๆหน่อยนะครับประมาณนี้อ่าอันนี้ก็อ่าทำให้มันเป็นระยะไกลประมาณนี้ได้เลยนะครับส่วนตัวผมจะชอบแบบว่ามุมไกลๆนะครับมันมองเห็นแบบกว้างขวางนิดนึงนะครับแล้วก็กดเข้ามาตรงนี้อ่ามันจะมีให้ตั้งค่านะครับในส่วนของ setting ต่างๆแล้วก็สามารถมาปรับได้เลยนะครับว่าเราจะเอามุมกล้องแบบไหนจะมี สองจุดห้า ดี แล้วก็มีแบบ สาม ดี นะครับแล้วก็คุณภาพของจอนะครับสามารถมาปรับได้นะครับก็เนี่ยมีประหยัดพลังงานลื่นไหลปานกลาง เอช ดี แล้วก็กำหนดเองในส่วนของการกำหนดเองนี่ก็คือถ้าเกิดโทรศัพท์ใครแรงๆนะครับก็มาปรับให้แบบเป็นสูงสุดได้เลยนะครับตอนนี้ผมปรับแบบสูงสุดเต็มที่หมดละนะครับนี่เออ frame rate ก็คือหกสิบเลยนะครับผมมันก็จะแบบลื่นๆแบบนี้นะครับเห็นไหม ประมาณนี้นะครับแต่ว่าเวลาแบบอ่า warp ไปเจอคนหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีกระตุกกระตุกบ้างนะครับผมอ่ะโอเคทีนี้ตัวเกมก็จะมี quest ให้เรารับตรงนี้ครับอ่ะกดรับไปนี่ครับมันก็จะทำการรับ quest นะครับแล้วก็ไปทำ quest นั้นๆโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ไปแล้วครับ ชืบนี่บินขึ้นมาอ่าดูดิ นี่มีปลาที่แบบบินได้ด้วยตรงนี้นะครับ บินโคตรสูงเลยตอนนี้ ชืบ ค่อยๆบินไปทีละนิดครับผมอ่ามาแล้ว คุย quest นะครับผม ชืบ เราอยู่บนฟ้าเลยนะนะตอนนี้ครับ นี่ ปึ๊บ ค่อยๆคุย quest ไปนะครับ โอเค อ่ะเรียบร้อยกดส่ง quest อีกรอบนึงนะครับก็ลงไป นี่ บินลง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  อาจจะมีกระตุกกระตุกนิดหน่อยนะครับผมเล่นอยู่บนโปรแกรมจำลองนะครับ ใครที่โทรศัพท์ไม่แรงก็ถ้าเกิดมีคอมพิวเตอร์ก็ลองโหลดมาในโปรแกรมจำลองดูนะครับผมอืม มันก็จะเอ่อเล่นได้เหมือนกันนะครับ โอเคคุย quest กดติ๊กติ๊กคุยไป อ่าโอเคเรียบร้อยครับผม นี่โอ้โหคนนี้ มีนกขี่แล้วเหรอเนี่ย นี่ครับ ก็จะเป็นการโจมตีอัตโนมัติแบบนี้นะครับผมนี่เห็นไหม ตูมสกง skill ก็ถือว่าทำออกมาได้อลังการทีเดียวนะครับเนี่ยดูดิเห็นไหม นี่จัดเรียบร้อย
สร้างเจ้านี่และข้ายังเห็นว่าหนวดสัตว์ไม่ต้องทำ
เสียงพากย์จะเป็นเสียงภาษาไทยด้วยนะครับ อืม โอเคไปต่อ
ว้าว สุด
ปึ๊บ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  โอเคกดข้ามเลยฮะ ไปเหมือนเราจะได้เอ่อ ใครมาด้วยหรือเปล่าผู้ช่วยหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ย อ๋อคนนี้เหรอ เหมือนเขาแค่จะตามมาตาม quest หรือเปล่าวะ ไปครับบินไปต่อครับเนี่ยตัวเกมก็จะมี quest อะไรต่างๆให้เราทำประมาณนี้นะครับมี quest หลัก quest รองปกตินะเหมือนเกมเอ่อ เอ็ม เอ็ม โอ ทั่วๆไปนะครับผมอืมแต่คือภาพมันสวยไง เอเข้ามาแล้ว เราสามารถปรับให้ได้แบบเจอคนแบบเยอะๆได้นะแต่นี้ผมไม่ได้ปรับแบบว่าเจอคนเยอะมากครับไม่งั้นมันกระตุก เอออ่ะตอบคำถามอะไรสักอันหนึ่งนะครับเรียบร้อย อืมประมาณนี้นะครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตรงในส่วนของเมนูกันนะครับเนี่ยกดเข้ามาดูนะฮะอันนี้คือยังปลดล็อกไม่หมดนะเออเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆปลดล็อกอีกทีหนึ่งนะครับมาดูการอัปเกรดนะครับนี่กดเข้ามาเราสามารถที่จะทำการอัปเกรดพวกอาวุธต่างๆได้นะครับของสวมใส่อะไรพวกนี้นะครับก็ถ้ามีหินอันนี้ก็คือหลอมได้เลยเนี่ยกดหลอมเข้าไปนะ ปึ๊บ อืม มีหลอมล้มเหลวด้วยนะ นี่โอเคเรียบร้อยครับ นี่ เห็นไหมหินนี้มันลดลงนะครับผม เนี่ยหลอมใส่ชุดอะไรก็ว่าไปนะครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็มีหินวิญญาณด้วยนะครับสามารถที่จะเอาหินที่มีเนี่ยเอามาใส่ในส่วนของอาวุธเราได้นะครับชุดเกราะเราได้นะครับถ้าเกิดเรามีก็คือเราก็เอาใส่ไปเลยนะครับประมาณนั้นนะฮะถ้าไม่มีก็อาจจะซื้อเอาหรือว่าไปหาเอาอีกทีหนึ่งนะครับต่อมาในส่วนตัวนี้เป็น skill นะครับ skill ก็สามารถที่จะทำการ up level ได้ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยกด up ทีเดียวนะครับผมมันก็จะทำการ up ทั้งหมดให้นะครับก็ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมีในส่วนของแต้ม skill มากน้อยแค่ไหนนะครับผม ประมาณนั้นนะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวละครนี่ฮะกดเข้ามาดูนี่อันนี้คือตัวละครของเรานะครับก็จะบอกนะว่าเรามีชุดอะไรใส่อยู่นะตอนนี้นะครับแล้วก็มีพวกฉายงฉายานะครับเทพพยากรณ์นะครับลูกมหัศจรรย์ระบบบางอันเนี่ยมันยังไม่เปิดนะครับก็ค่อยๆเล่นไปนะครับเดี๋ยวมันก็จะมีเปิดมาให้นะครับผม อืมต่อมาอันนี้เป็นระบบกิลด์เนาะอันนี้ก็เป็นความสำเร็จนะครับก็ลองเข้ามาดูรับคงรับของรางวัลไปนะครับถ้าเกิดมันมีมันก็จะมีสีแดงๆขึ้นนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการบำเพ็ญนะครับกดเข้ามาก็อัพได้เช่นเดียวกันนะครับในส่วนตรงนี้นะเนี่ยกดอัพไปเลยเห็นไหมฮะ อ่าถ้าเกิดมีเราเรามีเงินมาอัพก็มาอัพเลยนะครับตามนี้เห็นไหม แค่นั้นเองนะครับมันก็จะเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครเรานะฮะแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของ skin นะครับนี่ก็เป็นชุดเสื้อผ้าต่างๆนะครับผมนี่กดเข้ามาดูเห็นไหมฮะ มีชุดแบบว่าแฟชั่นค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับเกมนี้ดูดิ เออ ดูดูชุดอย่างเท่นะครับ นี่ โอ้โหอันนี้ ได้อยู่ได้อยู่ นี่ชุดนี้อ่ามีปีกสีดำข้างหลังด้วยนะครับ ดูดิโคตรเท่อะ โอ้โหชุดโคตรเยอะเลยว่ะ อืม เราสามารถซื้อได้นะครับเติมเงินซื้อเนี่ยเห็นไหมมันจะมีแบบเอ่อเจ็ดวันแล้วก็แบบถาวรนะครับอืมใครที่เป็นสายเติมอยากจะได้ชุดสวยๆก็ลองมาดูนะครับมีหมวกด้วยนะนี่ดูฮะ <laughs> หมวกหมาก็มีเหรอวะเนี่ยโอ้โห หน่อ สัตว์ขี่ครับดูสัตว์ขี่ทีนี้ฮะอ่าสัตว์ขี่แล้วก็มีหลายแบบนะครับตามนี้เห็นไหมฮะ อืม เราชอบสัตว์ขี่แบบไหนนะครับก็ลองมาพรีวิวดูนะครับลองมาขี่ดูก่อนนะครับผม อืม โอเคมีประมาณนี้นะครับในส่วนของสัตว์ขี่แล้วก็มีอุปกรณ์บินนะครับก็คือปีกนั่นเองนะครับผมนี่ ปีก นะ อ่าโอ้โหปีกนี้สวยว่ะ โอ้โหโคตรเท่อะปีกเนี้ยสวยมาก อันนี้ก็สวย โอ้โหปีกโคตรอลังการนะครับเกมนี้ แม่งโคตรได้เลย อือหือเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหมีขี่จานดาวเทียมด้วยเหรอ โอ้เอามาหมดเลยว่ะ นี่มีขี่นี่ด้วยแมวแมวมีปีกครับใครที่เป็นทาสแมวนะเจ๋งเลยนะเนี่ยโอ้โหปีกสวยเยอะมากฮะ อุปกรณ์แฟชั่นอะไรค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมอลังการมากครับ โอ้โห สุดสุดสุดจริงนะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นอาวุธนะครับผมนี่แล้วก็มาดูอาวุธได้นะครับอ่าชอบแบบไหนอาวุธแบบไหนนะครับ เออก็ลองมาสลับสับเปลี่ยนดูนะส่วนตรงนี้ก็คือในส่วนของแฟชั่นของตัวเกมนั่นเองนะครับระบบที่เปิดอยู่นะตอนนี้นะครับก็คือที่ผมทำให้ดูนี่แหละนะครับเดี๋ยวเล่นไปอีกนะครับเดี๋ยวมันก็จะมีระบบเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับผมอืมแล้วก็ด้านบนตรงนี้ก็คือเป็นการเติมงงเติมเงินเนาะมีโบนัสได้การการรับรางวัลด้วยนะครับกดรับไปตรงนี้นะครับนี่วันที่หนึ่ง login มาแล้วได้อะไรวันที่สองวันที่สามวันที่สี่นะครับมันก็จะมีบอกอยู่นะครับว่าเราจะได้อะไรนะครับมันก็จะมีแจกให้นะครับผม อันนี้จะเป็นรางวัลออนไลน์นะครับแล้วก็แพ็ค up level นะครับมันจะมีแพ็คแจกให้เราทุกๆสิบเลเวลนะครับเห็นไหม อืมอ่ะก็ใส่ไปอุปกรณ์อุปกรณ์นะครับนี่ประมาณนี้นะครับอืมแล้วก็มีอะไรอีกนะมีร้านค้านะครับขายของต่างๆนะครับผมอันนี้ก็คือสายเติมทั้งหลายนะครับก็เข้ามาดูกันนะครับผม เนี่ยมีของขายตามนี้นะครับ ระบบเติมเงินนะครับผมตามนี้เลยนะ เออแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการค้าขายนะครับอืมก็จะเป็นระบบการซื้อขายนะครับ แบบว่าอ่าคือออนไลน์นะครับ กับคนอื่นๆที่เขาจะเอามาขายแล้วก็มาซื้อมาซื้อของตามนี้ได้เลยนะครับ ผมประมาณนั้นนะมีแผงลอยเนี่ยหาอุปกรณ์หายากต่างๆนะครับนะตอนนี้ก็คงยังไม่มีหรอกนะครับ คนที่ขายนะเขาก็ต้องไปหาของหาอะไรมาก่อนนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะต้องมีการปลดลงปลดล็อกเอ่อพวกแบบว่าร้านซื้อขายก่อนหรือเปล่านะครับ จะต้องเติมเงินอะไรไหมอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็ต้องลองดูอีกทีหนึ่งนะครับผม ดูอาวุธผมดิเหมือนผมบวกขึ้นมาแล้วแบบมันเป็นสีอย่างนี้นะครับ เหมือนน่าจะบวกแล้วให้มันแบบเป็นแสงสว่างแบบนี้ได้นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน ลืมดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกกิจกรรมต่างๆนะครับให้เราได้ทำนะครับ ผมเนี่ยเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ต่างๆนะครับ แล้วก็ไปนะครับ ผมทำได้นะครับ ผมภารกิจกิลก็มีนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะตัวเกมมีอะไรกว่า ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับนะ ตอนนี้จากที่เอ่อมันปลดล็อกอยู่นะตอนนี้นะ อืม นะครับ ยังไงก็ใครที่อยากจะลองเล่นนะครับ ก็โหลดมาเล่นได้เลยนะครับ ผมลิงก์โหลดผมก็แปะไว้ให้ใต้คลิปแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวเกมก็มีภาษาไทยแล้วนะครับ เสียงพากย์ก็เป็นไทยด้วยนะครับ ผมเล่นง่ายกว่าเดิมเยอะนะครับ รู้สึกว่า Perfect World เนี่ยจะมีทั้งเวอร์ชัน พี ซี แล้วก็เวอร์ชัน Mobile นะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวมาเลยล่าสุดนี้นะครับ ผมยังไงก็ลองเลือกดูแล้วกันว่าเราชอบอ่าเวอร์ชันไหนอะไรยังไงนะครับ แต่ว่า พี ซี กับ Mobile มันอาจจะแตกต่างกันอยู่นะอืมอันนี้ก็เลือกเอานะครับ ตามความชอบเนาะ เออนะครับ โอเค คุยไปเรียบร้อยนะครับผม อืม แล้วก็เออมีมีที่ด้วยครับ มีของมาแจกด้วยนะฮะ ซองจดมงจดหมายอะไรพวกนี้นะครับ อย่าลืมเข้ามาดูนะครับผม เนี่ยมีข่าวคราวอะไรอ่ะรับไปนะครับ อันนี้ตำลึง เนี่ยมีของมาแจกนะ อย่าลืมเข้ามารับนะครับอย่าเพิ่งไปลบมันล่ะ เนี่ย เห็นไหมฮะ รับได้นะครับผม อืม โอเครับไป เรียบร้อยครับผม แล้วก็มีเพื่อนแอดมาก็สามารถที่จะรับปงรับเพื่อนได้นะครับเฮ้ย อันนี้คืออะไร เหมือนปลดล็อกเรื่องราวใหม่นะครับ ประมาณนั้น โอเค มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ อืม ก็เอาเป็นว่าคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับตัวเกมนี้นะครับ ใครที่สนใจก็ลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนะครับ ไว้เดี๋ยวถ้าเกิดผมมีโอกาสมาเล่นอีกเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ระบบอื่นๆ ถ้ามันมีอะไรเพิ่มเติมนะครับ เอาล่ะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ ไปแล้ว สวัสดีทุกคนจ้า